สามหมื่นหกพันบาทครับ
สามหมื่นหกพัน บาทร่วมส่งร้อยกิโล
ครับ
ประกันตำหนิให้พร้อม
ประกันตำหนิถกถอนนี่นะครับ
อืม ถกถอนนะครับพี่น้อง
ครับ ลูกเพิ่นก็เป็นลูกแม่พร้อมนะลูกเขาก็ได้สองเดือน
เออลูกตัวแม่พร้อม อืมสุดยอดเลยแม่เพิ่นกับไทยกลางเนาะ
ครับ ครับ
เปิดจักบาทละโคมเนี่ย
ผมนี่เปิดสามหมื่นห้าพันครับ
สามหมื่นห้าพัน
ครับต่อรองได้ครับ
อ่า
ครับ
นะครับร้อยสี่สิบเกือบเกือบร้อยสี่สิบห้า
ครับ
ตีเส้ร้อยสี่สิบห้าบวกลบอ่ะเนาะ
ครับ
บ่ง่ายซะพี่น้องน่าสิถึงอยู่นะครับสำหรับแม่นี่พี่น้องถือว่าโอเคเลยครับ สามหมื่นสี่พัน บาทร่วมส่งร้อยโล
ครับ
อืม สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับช่องของคลิปการเกษตรสาระดีๆฝากพี่ตอนน้องซื้อกลางการซื้อขายงัวควายครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวนาคมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับคลิปนี้นะครับกลับมาหาพ่อสีคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
สวัสดีครับพ่อสีสวัสดีครับนะครับสัปดาห์ที่แล้วฝนตก
สวัสดีครับ ครับ
<laughs> ต่างคนต่างติดภารกิจนะครับพ่อสีช่วงนี้ก็ดำหน้าเนาะ
ครับ ดำนาครับ
แต่ แต่ว่าก็ยังมีงัวงามๆนะครับแดงๆแม่ลูกให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่านะครับ
ครับ
บ่าวจูนพาบีพาน้องมาเบิ่งมื้อนี้ครับอ่าพ่อสีนะครับพิกัดบ้านอ่าหนองไข่นกตำบลหนองไข่นก อำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีกลางทงกลางทาเพิ่งขึ้นมาจากหน้าเลยพี่น้อง
ครับ
บ่าวจูนมาคุ้มให้พ่อสีเปลี่ยนสุดท้ายคลิปงัว <laughs>
<chuckles>
นะครับพี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนเฮ็ดคลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องครับอ่าเริ่มจากโคมนี้เลยนะครับแม่ลูกไทยกลาง
ครับ
ลูกผสมบามันเนาะ
ครับ
แม่ไทยกลางลูกผสมบามันแดงองค์ตรงเลยพี่น้องเปิดจักบาทพอโคมเนี่ย
โคมนี่เปิดอันสามหมื่นหกพันครับ
สามหมื่นหกพัน
ครับต่อได้ครับ
ราคานี่พอสีจัดให้อีกแล้ว
ครับ
นะครับแม่เพิ่นนี่ท้ายสูง ร้อยสามสิบห้าบวกลบถึงบ่
ครับได้อยู่แล้วครับ
ประมาณนั้นเนาะ
ครับ
ส่วนลูกประมาณร้อยเศร้า
ครับ
กลัวๆนะครับร้อยเศร้านิดๆลูกตัวแม่พอพี่น้อง
ครับลูกเมียครับ
อ่าโบตัวโบดนี่หายห่วงเลย
ครับ
คลิปหูดำแข้งขาหน้าขาถือว่าใส่ได้นะครับนี่ลูกสาวหันเฮ็ดเขาโอ้เรียบเลี่ยมโตถือว่าดีนะครับผู้ใดหางัวน้อยๆไปเลี้ยงแม่นี่ถือว่าโอเคเลยสามหมื่นเก้า
ครับ ครับอันสามหมื่นหกพันบาทครับ
สามหมื่นหกพัน บาทร่วมส่งร้อยกิโล
ครับ
ประกันตำนี้ให้พร้อม
ประกันตำหนิถกถอนนี่นะครับ
อืมถกถอนนะครับพี่น้องโอ้ถือว่าโอเคเด้นะครับชีดบางกระชับดีพร้อม
ครับ แม่ ครับแม่เพิ่นกระทับได้เดือนแล้วแล้วครับ เข้าเดือนแล้ว
อืมคมโตบ่
ครับโคมโตครับบ้ามันแดงนะ
คมโตไว้ อ่าบามันแดงๆนะครับพ่อบ้านนี่ละนะครับบาบ้านแดงๆแง่ๆนี่ละ
ครับ ครับ
<laughs> นุ่มซีบ่มีติงครับสำหรับแม่เพิ่นนะแข้งขาถือว่าสมส่วนเนาะ
ครับ
นะครับ เขาโอ้เขาก็ตามสไตล์ไทยกลางเลยเขาหนึ่งไปข้างหลังเขาหนึ่งไปข้างหน้า
ครับ ครับ
<laughs> หน้าตาดีอายไลเนอร์เขียนมาเต็มเลยตาโตนะครับขวัญอยู่มองนางทับพอดีพอดีครับพ่วงหางถือว่าใหญ่ยาวลูกผสมอ่าไทยกลางถือว่า
ครับ
มาตรฐานนะพ่อเนาะ
ครับ
เลิกหนาเสือใส่ได้ลูกแรกบ่
ครับงัวลูกสองครับ
ตัวสองตัวยืนอยู่นี่แม่นบ่
ครับนี่แหละตัวยืนอยู่นี่แหละครับ
อ่าตัวยืนตัวนี้คือตัวที่สอง
ครับ
อันห้นบ่มีหยังได้พี่น้องอยากกินหญ้า
เพิ่น เพิ่นอยากหญ้าบ่ทันได้เอาหญ้าให้กิน
อยากหญ้า
<chuckles>
นี่ขนาดว่าให้นมลูกนี่นี่ยัง
ครับ
ยังแขนขนาดนี้เนาะ
ครับ
โอ้ถือว่าใส่ได้เลยครับกินดีกินเก่งนะครับ สามหมื่นหกพัน บาท
ครับ
ราคาห้องนะเดี๋ยวเบิ่งลูกกันพี่น้องลูกเพิ่นนี่ก็ถือว่าบามันลูกผสมแล้วเนาะ
ครับ
ก็น่าสิเป็นคมโตโอ้หลังไงเลยพี่น้องทรงลูกดี
ครับ หัวหลุนพร้อม
หัวลุ้นพร้อมโอ้ใส่ได้ใส่ได้ลูกเพิ่นจักเดือนนี่ห้าบ่
ลูกเพิ่นได้ประมาณสี่เดือนกว่านี่แหละครับ
สี่เดือนกว่าสิเข้าห้าเดือนเนาะ
ครับที่เข้าห้าเดือนนี่แหละ
อืมใส่ได้เลยพี่น้องหน้าตาสวยนะครับคาบยังนั่น
เพิ่นกินหญ้า
โอ้ไอ้บันอิหยังเหรอกาบบักพร้าว
<chuckles> ครับ เพิ่นกินหญ้า เล็มหญ้า
<laughs> เออฉีดบางบางพี่น้องกระชับดีพร้อมครับนมซีบ่มีติ่งนะครับสำหรับแม่นี่แดงบ่มองเปรี้ยวคือกันแข้งขาถือว่าสมส่วนครับพี่น้อง
ครับ
สามหมื่นหกพัน บาทรวมส่งร้อยกิโลประกันตำนี้ให้พร้อม
ครับ
นะครับถ้าบ่ไกลก็ส่งเอง
ครับ
อืมสมๆนี่ละส่งให้นี่พี่น้องสมๆนี่
ครับ
<laughs> สีงามๆรถเพิ่น
คันบ่ไกลก็ส่งเองร้อยโลร้อยกว่าโลก็ไปอยู่ครับ
ครับอืมถ้าไกลเนี่ยก็ฝากเพิ่นไป
ครับคัน ว่างหั้นนี่ก็ไปส่ง อั่น เกษตรวิสัยพู้นล่ะ
อืมคลิปวังหันบ่
ครับ
แม่ใดล่ะ
แม่แดงครับ
แม่แดงงามๆมันบ่
ครับ
โอ้ยินดีนำพี่น้องถือใจเพิ่นบ่ล่ะ
ครับ <chuckles>
<laughs> ราคาบ่แพงพร้อม
ราคามันก็บ่แพงพร้อมนะ
อืม ครับ อ่าบานแน่แม่แม่ลูกบดบดบดบ่ล่ะนี่
ครับ โบดอยู่ครับ เครื่องดำพร้อม
อ่า บดแดง
ครับโบดอยากออกแดง
อ่า หัว อ่าบดบดแดงเครื่องดำ
ครับ
นะครับนี่ลูกเพิ่น
ลูกเพิ่นก็เป็นลูกแม่พร้อมนะ ลูกเขาก็ได้สองเดือน
เออลูกตัวแม่พร้อม อืมสุดยอดเลยแม่เพิ่นกับไทยกลางเนาะ
ครับ ครับ
เปิดจักบาทละโคมเนี่ย
โคมนี่เปิดสามหมื่นห้าพันครับ
สามหมื่นห้าพัน
ครับ ต่อรองได้ครับ
อ่า น้อยอ่าราคาถือกว่าแม่นี่
ครับ
ถือกว่าคมนี้นิดนึงเพราะว่าสีเบิด
ครับ ครับ <chuckles>
<laughs> สีเบิด
เพราะว่าลูกเพิ่นเขาก็ได้สองเดือน
เออลูกน้อยพร้อม
นะ ครับลูกเพิ่นยังน้อยอยู่
เลยสามหมื่นห้า
แต่ว่าแม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบอยู่ดอก
เออสามหมื่นห้ารวมส่งร้อยโลคือเก่า
ครับ
อืมโบเต็มพิกัดเลยพี่น้องงัวลูกแรกบ่
ครับงัวนี่ได้ลูกหนึ่งครับ
อ่าลูกตัวหนึ่ง
ครับ
นะครับเนาะร้อยสี่สิบบวกลบสำหรับส่วนสูงแม่เพิ่นกับพี่น้องอ่าโคนหางกลมเครื่องดำตามสไตล์ให้กลางครับโบดหอดหัวนมบุญได้พี่น้องเมืองตีละ
ครับ ครับ <chuckles>
<laughs> แม่นบ่เออโบดหอดหัวนมเลยนะครับถือว่าใส่ได้เลยสำหรับแม่นี่นะครับสามหมื่นห้านี่ลูกเพิ่นนะครับลูกกับคมโตเฮือนบ่พอ
แม่น ตัวนั้นก็โคมโตคือกันครับ
เอาสิย่างไปเสบันนี่ <laughs> โอ้ย
เพิ่นอยาก
มันมันมันปูนไม่เหมือนกินน้ำครับมาพี่
<chuckles> เพิ่นอยากไปเลาะ
อืมตามสไตล์งัวหน่อยนี่นี่ก็สิไปน้ำหนองได้บานนี่
ไปไปไป
กลับมาลูกกลับมากลับมาหาแม่เร็วอ่างัวสองเดือน
ครับงัวสองเดือนครับ
อืมโบดคือกันนะครับพี่น้องแข้งขายาวได้แม่มาเลยนะครับสามหมื่นห้าพันบาทราคาห้องพี่น้องท่านเฮ็ดเขานะครับขวัญอยู่มองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบาจุมึงกันกลางห่ม
ครับ ครับ
ขวัญอยู่มองกลางห่มพอดีพอดีสำหรับลูกสาวเพิ่นส่วนแม่นี่ขวัญอยู่มองใส่ล่ะ
ขวนเป็นนี่เด้นั่นเด้ขวนอยู่หม้องนั่งทับอยู่ดอก
หายากพี่น้อง อ้าวนั่งทับพอดี
ครับ
อืมงัวเพิ่นจอย
ครับ <chuckles>
<laughs> เนี่ยไป เนี่ยไปโบเห็นขวัญเห็นแต่กระดูกนะครับอืมให้นมลูกเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องแต่ว่าเรื่องโบนหายห่วงเลย
ครับ
สามหมื่นห้าพัน บาทคือราคาห้องนะครับเนาะ
ครับครับ
อ่านี่คือชุดที่สองบานชุดที่สามโอ้
ตัวนี้เป็นแม่แยกลูกครับ
อืม
แยกลูกได้สามมื้อ
โอ้สมพ่อเพิ่นจอย
ครับบัดนี้
อืม
นมเพิ่นยังบ่ทันได้ยุบอยู่นี่
อืมโอ้เสียงว่านมเพิ่นนี่ใหญ่คักเนาะ
ครับครับ
ให้นมลูกดีคักนะครับแม่นี่อ่าเป็นไทยใหญ่บามันเนาะ
ครับ
ไทยใหญ่บามันสูงร้อยสี่สิบกว่า
ครับ ได้อยู่ดอกร้อยสี่สิบ อั่น ห้าบวกลบอยู่ดอก
สี่สิบห้าบวกลบเปิดจักบาทละแม่เนี่ย
ครับ แม่นี่เปิดสามหมื่นสี่พันครับ
สามหมื่นสี่พัน
ครับ
เอ้าราคางัวคือถอยลงถอยลงทีละพันทีละพัน <laughs>
<laughs> เพราะว่าเพิ่นเป็นอันนี้งัวแยกลูกนะ
เออบ่มีลูกตัวนี้
ครับ แต่ว่าเจ้าของเพิ่นว่าว่าทับแล้วล่ะทับที่เข้าเดือนนี่แหละ
นะครับ
แต่ว่ามันเป็นลูกอันนี้ตัวเถิกผมแยกออกนะลูกงามๆลูกหนาดีคือหยัง
อืม ครับ อืมก็ตั้งนานแล้วพ่อแม่เพิ่นก็งามเนาะแม่เพิ่นก็ไทยใหญ่เนาะ
ครับ ครับแม่เพิ่นก็อั่นยามดีหน้าตาดีอยู่
ไทยใหญ่บามัน เลิกแค่แค่ว่าเพิ่นให้นมลูกล่ะเพิ่นจอยซื่อๆ
ครับ ครับ
นะครับร้อยสี่สิบเกือบเกือบร้อยสี่สิบห้า
ครับ
ตีใส่ร้อยสี่สิบห้าบวกลบอ่ะเนาะ
ครับ
บ่ง่ายซะพี่น้องน่าสิถึงอยู่นะครับสำหรับแม่นี่พี่น้องถือว่าโอเคเลยครับ สามหมื่นสี่พัน บาทร่วมส่งร้อยโล
ครับ
อืมประกันตำหนิ
ประกันนำตำหนิถกถอนนะครับ
ถกถอนนะครับประจำประกันว่านมซีแน่นอน
ครับ ครับ
เพราะว่าหัวบักใหญ่เลยพี่น้อง
<chuckles> เพราะ เพราะว่าเพิ่นนมเพิ่นบ่ทันได้ยุบหั้นนะยังอยู่อันนี้
อืม
หัวหนึ่งอยู่บ่ทันได้ยุบ
ครับ ลูกสอง
ครับงัวลูกสองครับ
งัวลูกสองขวัญอยู่มองนั่งทับถ่ายๆเนาะ
ครับ
นะครับพ่วงหางยาวเลยพี่น้องเกือบหอดพื้นครับอีกประมาณสองข้อมือหอดพื้นคอขากระชับดีเล็บงามนะครับเนาะชิดบางถือว่าใส่ได้นะครับสำหรับแม่นี่
ครับ ครับ
พ่นหางกลมเครื่องดำนะครับโอ้ใส่ได้ใส่ได้ประกันตำหนิประกันทบประกันถอนประกันว่าตัวแม่แน่นอน
ครับ ครับ
นะครับอ่าส่งให้ฟรีร้อยกิโลพร้อม
<chuckles> ครับ
อ่าราคา สามหมื่น
สามหมื่นสี่พันครับ
สี่พัน บาทคือราคาห้องนะครับเนาะนี่คือทั้งหมดสามชุด
ครับ ครับ
นะครับเนาะแม่นี่ถือว่าเพิ่นสะโอดสะองเนาะแม่นบ่พอ
ครับ
หน้าตาสวยงามแม่งามงามงามแม่แม่แม่งามอีหลีเด้อเนี่ย <laughs> ใส่ได้เลย
แดง แดงดียามดีพร้อมแล้วงัว
อืมเลิก
ครับเลิกดี
นะ
หนาดี
นะครับ เลิกดีนะดีเออแข้งขาใหญ่นะครับสำหรับแม่นี่พี่น้องโอ้แดงองตรงเลยนะครับผู้ใดมาง้อแดงๆนะครับแม่นี่ถือว่าโอเคเลย
ครับ
สามหมื่นสี่พัน ส่งให้พร้อมร้อยกิโลส่งฟรีพี่น้องท่านใดสนใจมาเบิ่งงัวตัวจริงนะครับที่บ้านหนองไข่นกตำบลหนองไข่นกอำเภอเมืองสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีหรือโทรมาเบอร์นี้นะพ่อเนาะอ่าเบอร์ยังพ่อ
ครับ ครับ ศูนย์เก้าสองส สอง เก้าสองห้า เก้าศูนย์สาม ครับ
ครับพอสี
ครับ
นะครับบ้านน้องไข่นกพี่น้องอ่าส่งให้นะครับจริงๆแล้วก็ร้อยกิโลคือตั้งเป็นมาตรฐานไว้
ครับ
อยู่ไสก็ส่งคือเก่า
ครับ
ราคานี้ห้องไว้ซื่อๆพร้อม
ครับ
อืมห้องไว้ซื่อๆนะครับอ่าแม่นี่ สามหมื่นสี่พัน บาทร้อยสี่สิบห้าบวกลบนะครับส่วนสูงเพิ่นคลิปหูดำหน้าตาสวยลูกผสมบามันไทยใหญ่
ครับ
นะครับบามันไทยใหญ่ร้อยสี่สิบกว่าพี่น้องลูกสองผ่านไปแล้วเพิ่งแยกลูกมานะครับแม่นี่นะครับแม่บดโบดนี่พุ่นลูกยุดน้อยๆไกลๆพุ่นน้อง สามหมื่นห้าพัน บาทเนาะ
ครับ
ราคาห้องสูงร้อยสี่สิบสำหรับแม่เพิ่น
ครับ
นะครับร้อยสี่สิบบวกลบ สามหมื่นห้าพัน ร่วมทรงคือกันโบเต็มพิกัดเลยครับพี่น้องโบถอนหัวนม
ครับ
<laughs> ตาสวยอายไลเนอร์เขียนมาเต็มเลยส่วนแม่นี่ครับแม่ลูกลูกนี่หันถ่ายให้พี่น้องหนาๆนี่ครับแม่ลูกโคมนี่แม่เพิ่นสูงร้อยสามสิบ สามสิบห้าบวกลบเนาะ
ครับ
ประมาณนั้นครับลูกประมาณร้อยเศร้านะครับ สามหมื่นหกพัน บาท
ครับ
แพงกว่าหมู่เลยได้พี่น้องนี่ สามหมื่นหกพัน นี่
ครับ <chuckles>
<laughs> แพงที่สุดในคลิปนี้แล้วสำหรับพอสีมือนี้นะครับ สามหมื่นหกพัน บาทประกันตำนี้ประกันทบประกันทอนร่วมส่งให้พร้อมร้อยกิโล
ครับ ครับ ครับ
โอ้สุดยอดเลยพี่น้องนี่คือทั้งหมดสามชุดที่พ่อสีเปิดให้พี่ให้น้องนะครับเบิ้งมือนี้พี่น้องท่านได้สนใจโทรมาตามเบอร์โทรที่ให้ไปเบอร์โทรนี่พี่น้องบ่าวจูนบอกได้เด้อครับบ่ขึ้นบ่ขึ้นไลน์ครับ <laughs>
<chuckles>
เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนี้บ่มีไลน์
ครับ <chuckles>
เออโทรอย่างเดียว
ครับ
เออโทรมาเจรจาเอาเลยพี่น้องเด้อนะครับเนาะบ่มีเฟซพร้อม
ครับ
บ่มีอินสตาแกรมนะครับ
<chuckles>
บ่มีทวิตเตอร์นะครับมีเบอร์โทรอย่างเดียว
ครับ
<laughs> แต่ว่าส่งให้คือเก่า
ส่งให้คือเก่าครับ
ส่งให้คือเก่านะครับพี่น้องถ้าได้สนใจโทรมาหาพ่อสีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวจูนต้องขอบคุณพ่อสีเป็นอย่างสูงด้วยครับที่ให้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมาเบิ่งงามๆน้ำมือนี้ครับแล้วก็เน้นย้ำว่าถือพร้อม
ครับ
อ่าสองโตสามหมื่นสองโตสามหมื่นห้ามันโตตกโตละหมื่นเจ็ดหมื่นแปดนึงได้แม่นบ่
ครับ <chuckles>
<laughs> ตกโตละหมื่นกว่าบาทนะครับต้ม
รับประกันว่าถูกพร้อม
อืมอ่าแม่แม่นี่สองหมื่นลูกหมื่นห้าเอ้ยลูกหมื่นหกนั่นเบิ่งแต่ละพี่น้องถือว่าใส่ได้นะครับอ่าประกันว่าถือพร้อมนะครับอ่าขอบคุณพ่อสีอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนครับที่เขามากก็ติดตามกดไลค์กดแชร์จูเลเดอร์บายโฮดงซิตี้อ่าเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนให้คลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับพ่อครับสวัสดีครับ
ครับ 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 ขอบคุณครับ